ครับสวัสดีครับผม Captain Joe Biker on Tour จากช่อง YouTube นะครับผม สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีนะครับ วันนี้กัปตันโจจะพาไปเที่ยวอมก๋อยครับผม อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เพิ่งออกเดินทางครับผม ตอนนี้ยังอยู่ในตัวเมืองลำปางนะครับ จะไปแวะกินข้าวที่อำเภอห้างฉัตรครับแล้วก็ รอมิตรสหายอีก สามลำครับ มาจากน่านสองลำครับจากลำปางหนึ่งลำ โอเคครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับกำลังจะเดินทางออกครับ ไปเลยครับ ไป อ่าก็จะมีพี่หลอยแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็น้าสายทานแล้วก็น้าปุดนะครับ เดินทางกันสี่คันห้าคนครับ บ่ายโมงพอดีฮะ ไป ส่วนสนครับ
เอ่ออ่าท่านประธานใหญ่ฮะประธานใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
พี่เหลาพี่เหลาครับ
พี่เหลา
วอเตอร์แมนอมก๋อย number one
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้เอ่อเขาเรียกอะไรฮะก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ก็เป็นแล้วฮะ
ครับ พี่พี่อ๋อเจ้าถิ่นครับแจกเบียร์แล้ว
ครับ
เป็นบรรยากาศที่พักนะครับ อมก๋อยภูวิวรีสอร์ทครับ นี่ เป็นบรรยากาศตอน กินข้าว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เยี่ยมมาก อืม
ครับวันนี้แต่ไม่มีใครมาจากพื้นที่สีแดงเนาะเพื่อความสบายใจของพี่น้องอมก๋อย ไม่มีนะครับไม่มีวันนี้มันมีพื้นที่สี ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งครับผม ชัยเชษฐ์ศรีวุฒิพงศ์นะครับปูดห้าเก้า นะครับจากโครงการศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเนื่องมาจากพระบิดจังหวัดน่านนะครับสทบสองนะครับวันนี้ ในฐานะ โคชกโอกาสนี้นะครับ เรามาจากหลายที่หลายทางนะครับบางท่านเนี่ยก็ถือว่ามาร่วมงานกับทาง WaterManRider เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมศักดิ์สิริกานาแปงครับชื่อเล่นอ๋อนะครับ อ่าอยู่ ส่วนตัวทำงานอยู่ฝ่ายฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่แปดนะครับ จะเป็น โซนอมก๋อยครับ ครู อมก๋อยครับ
เอาเชิญชวนน้องแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ครูกิ๊กนะคะอยู่โรงเรียนบ้านแม่อาขางค่ะเพิ่งมาบรรจุได้ประมาณกำลังจะครบหนึ่งปีนะคะ
บ้านบ้านอย่างก็
บ้านแม่อาขางค่ะ
สวัสดีครับผมธินภัทรโพธาครับผมชื่อเล่นชื่อเต้ยครับผม อยู่สบแปดครับกลับมาเต็นพิกิ๊กครับผม
ครับวันนี้มาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านไหนครับ
จอน
จอนฝ่ายประสานงานทั่วไป
ใช่ครับผม
ดาวจะเล่นจือปุ้ย
อยู่ที่ไหนน้องปุ้ยอยู่ที่ไหน
ทำงานอยู่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่แปด
อยู่ออฟฟิศไหนครับ
ออฟฟิศสบแปด
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบขอบคุณมากครับทีมงานสบแปดครับขอเสียงปรบมือครับ โอเค
ครับชื่อสราวุฒิสิทธราชนะครับม่วงห้าเก้าเป็นวิศวกรบริษัทเอกชนครับ
อ่ะพี่โจอ่ะนะฮะ สั้นๆพี่โจนี่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
พี่โจแนะนำตัวแล้วก็ พูดถึงสิ่งที่เรา ทำอยู่เป็นคือ
ส
กัปตันโจ้ครับอัครเดชประมุขเอกครับผม
เบื่อไว้พวกรุ่นหนึ่งเนี่ย
ก็เป็น ช่างภาพครับ
เสียงไม่ออกอะ ดูอีกที
ช่างภาพวิดีโอครับผมแล้วก็บันทึก ให้พี่หลอยครับผม
ผมชื่อโต้งครับอยู่เชียงใหม่แต่เป็นเพื่อน
ครับยูทูบเบอร์ก็ได้
ของพี่โจ้ครับแล้วก็
วกวกครับ
เป็นตากล้องครับผม
กิฟฟารีนเชียงใหม่
กิฟฟารีนเชียงใหม่อ่ะมันไม่
แล้วไปกันเข้าทีมงานลำปางได้ยังไง
อ๋อปกติหนูอยู่เชียงลำปางค่ะ
ยังไงครับแล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไง
แล้วเป็นอะไร
ไม่เข้าใจ
เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
ไม่เข้าใจ
ติดตาม
พูดติดตามครับ
ติดตามใคร
พูดติดตามติดตามนี้พี่ติดตามพี่ติดตาม
ไม่ก็ต้องพูดให้มันจบ
ติดตามก็ตาม
ชอบ รัก การขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็ช่วงแรกๆก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์กันอย่างเดียวก็ ขี่ท่องเที่ยวด้วยกันนะครับก็ชักชวนกันมา ก็ผ่านมาถึงปีที่แปดนี่ก็ผ่านอะไรหลายๆอย่างมานะครับก็ปีไหนนะปีแรกเราไปแม่ฮ่องสอนนะครับปีที่สองนี่ก็ ไปที่เชียงราย
สำหรับความลำบากของเด็กที่อมก๋อยเนี่ย คือน้องปูดคงรู้ดีครับเพราะว่า มีเด็กฝากไว้หลายที่ หลายโรงเรียนมากเลย
มาทำงาน
คุณครูมีอยู่หลายที่หลายโรงเรียน
ไปสำรวจแหล่งน้ำ
ไปสำรวจแหล่งน้ำมา
ครับครับ
แล้วก็จ่ายแจกจ่ายน้ำทั่วถึงทุกที่
ป่าป่าภูเขา
ป่าป่านะ
จริงๆเนี่ยนะครับพี่ ได้ยินกลุ่มนี้มานานละทริปแรกที่พี่ร่วมกลุ่มนี้ก็คือทริปชัยภูมิ นะครับซึ่งพี่ไป แล้วพี่ก็สัญญาตัวเองว่า ถ้าพี่ไม่ได้ไปพี่ก็สนับสนุนทุกปี นะครับ ยังไงพี่สนับสนุน ทุกปีนะครับ
ตอนนี้มีสื่อใช่ไหมครับมีสื่อมอบร่วมทุนกับพี่แซม สองพัน บาทครับ มีสื่อครับมีสื่อขออนุญาตมอบมอบทุนร่วมกับพี่แซม สองพัน บาทครับมีสื่อ
อันนี้อันนี้อยู่โรงเรียนตชดเฮียงไทยทำลงแม่อายนะครับ เขาขอสนับสนุนมาละ
จริงๆน่าจะรอปีหน้านะ
เออเขาบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวช้าไป เขาขอปีนี้เลย
WaterManRider ครั้งที่แปดครับโรงเรียนห่างหลวงตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ครับผมขอบคุณมากครับพี่เหลาขอบคุณมากเดี๋ยวเรียนเชิญพี่หลอยอยู่ต่อนะครับเรียนเชิญพี่พี่พี่แซมนั่งก่อนครับเดี๋ยวยืนเมื่อยเดี๋ยวปวดเข่าพี่หลอยครับขออนุญาตมอบให้กับน้องๆสตาฟส่วนที่เหลือครับ
โอเคครับวิดีโอไปแล้ว โย very good เป็นวิดีโอนะ
เปียปานอยู่ในปราสาทใหญ่ พี่น้องทองเดียวผูกเกี่ยวใจ อยู่หอใด รักกันมันมีใคร สร้างรู้สร้างรักร่มสวง ดุจดวงสุรีสร้างชีวัน ขอบคุณมากเนาะครับพี่
ไทยลำบากลำบน โครงการในงานใหญ่ตรากตรำเพียงไหนไม่บ่น เขื่อนอ่างเก็บน้ำฝนล้วนชนประทานสร้างมา เราชาวชลประทานสำเริงสำราญกันสมใจ ทำงานยิ่งใหญ่หวังพี่กายเพื่อสายชน แม้น้ำจะเหือดหายน้ำใจเรานั้นยังคง
มีเนื้อเพลงให้ รุ่นสาม
ก็มีอีกอันนึง ตอนนี้เธอไม่มี
แต่แต่ของรายละเอียดพี่
ไม่ใช่สามหก แปดแน่นอนครับ
สามหก พี่สามหกพี่พี่สามหก
ครับ